วันนี้ไตรมาสสามตกจุดต่ำสุดแล้ว และตอนนี้กำลังเข้าสู่ในยุคของการที่จะขาขึ้นเลย
ครับ ใช่ครับอันนี้ผมว่าผมว่าแน่นอนนะครับว่าขาขึ้นแน่ๆนะครับ
ของไซโค
ผมว่าเราเราต่ำสุดแน่ๆ เจอล็อกดาวน์เอ่อไม่มี flight เข้ามาเลย นักท่องเที่ยวไม่เข้ามา เดือนตุลาที่แล้วกลายเป็นว่า international sales team ของเรามี all all year high เลยครับสำหรับเดือนที่แล้ว
โอ้มันกลับมาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เพราะผมว่ามันมีคนที่รอ sideline อยู่ รอตัดสินใจ รอสถานการณ์ที่ดีขึ้น เงินที่จะมาลงทุนซื้อพวกนี้เขาก็รออยู่นะครับ รอให้สถานการณ์คลี่คลายตอนนี้กำลังจะโดดเข้ามา เราอย่าลืมนะครับว่ามี investor หลาย ๆ คนที่ภาวะดอกเบี้ยต่างประเทศยังต่ำอยู่ครับเงินยังสะพัดมหาศาลนะครับ
อืม
ตอนนี้มีจังหวะที่เงินกลับเข้ามานะครับ มา take position นะครับ
ผมอยากจะรู้ว่าเกมรุกของเราเนี่ยจะรุกแบบไหนอย่างไรครับ
ครับครับ ทั้งหมดของเรานี่มี สี่สิบแปด โครงการนะก็จะเห็นว่า แปดหมื่นสามพัน ล้านนะครับ ไอ้ตัว อาร์ ที เอ็ม Ready to Move เนี่ยก็ สองหมื่นแปดพัน ปีหน้านี้จะเสร็จประมาณ หมื่นห้าพัน ล้าน จะเปิดอีกประมาณ สามหมื่น ล้าน แล้วก็ Service Apartment ที่จะเปิดตัวปีหน้าเสร็จพอดีนะครับ ก็อีก หมื่นสองพัน ล้านก็เป็น recurring income นะครับหลาย ๆ อย่างที่พันธมิตรกับแบรนด์ที่เราใช้อยู่ก็มาเป็นพันธมิตรเรานะครับ ไฮไลท์ของเราน่าจะเป็นโครงการประมาณนี้ครับ ก็ออกแบรนด์ใหม่นะครับ ก็มีทำกับดุสิตนะครับ อันนี้ให้ดุสิตเป็น service นะครับ ถ้าเราเป็นฮาร์ดแวร์ดุสิตเป็นซอฟต์แวร์ ก็คือ Coco Park อันนี้ติดอยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที นะครับคลองเตยนะครับ ตรงถ้าคุณแซฟเข้าใจนี่ก็คือว่าสวนใหม่เนี่ยตรงนี้จะมีประมาณ
ครับ
แปดร้อย ไร่นะครับ ก็ก็เห็นนะครับว่าเราก็เซ็นสัญญากับตัวดุสิตไปแล้วนะครับพี่พี่สุปจีนะครับ
โอเค
แบรนด์อีกแบรนด์นึงก็คือ Culture Culture นี่ก็เป็น collab กับกลุ่ม Scratch First นะครับที่ทำ Wonder Fruit คุณพีทพรประภาก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ชวนมาว่าเนี่ยเราอยากจะสร้างแบรนด์ใหม่ที่ Eco Urban Community นะครับเน้นพวก sustainability คนพวกนี้เขาเขาต้องการพวกนี้มากเลยนะครับ ก็เป็นแบรนด์ Culture ออกที่ทองหล่อหนึ่งโครงการ สองร้อยห้าสิบ เมตร จากสถานีทองหล่อนะครับ Culture จุฬานะครับ สามร้อยห้าสิบ เมตร จากสถานี เอ็ม อาร์ ที สามย่านนะครับ อันนี้ก็กลุ่มตลาดของจุฬาที่เราคุ้นเคยมากอยู่แล้วนะครับ แบรนด์ ไอ ดี โอ ก็มีอีกสอง สอง สองแบรนด์นะครับก็แน่นอน ไอ ดี โอ ทำหน้าที่อะไรก็ผมว่าเราขายเราไม่ได้ขายคอนโดนะครับ ไอ ดี โอ ขาย convenient นะครับขายความสะดวกสบาย
อืม
เราต้อง super convenient นะครับ จะมี social life ยังไง จะมีส่วนกลางจะเป็น live broadcast จากทำขายของออนไลน์ยังไง อะไรพวกนี้นะครับ virtual life ของเขาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็จะดูนะครับ
อืม
แล้วอันนี้ก็มีศูนย์เมตรจาก บี ที เอส สะพานควาย อันนี้ก็เริ่มต้นประมาณ จะคิดว่าอยากได้ต่ำกว่าแสนห้านะครับ อันนี้ก็จะเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็กำลังกำลัง
อ๋อ
pricing กันอยู่นะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เป็นลำสาลี Station นะครับ Triple Station and ไอ ดี โอ นะครับ อันนี้ก็ Blue Concept ใหม่ Housing ก็มีด้วยนะครับ ตัว Housing นะครับ ก็มีอันนี้ยังไม่ได้โชว์ภาพนะครับ จะมีแบรนด์ Housing อันใหม่เกิดขึ้นอันหนึ่งนะครับ แล้วมีตัว Artel พระรามเก้านี่ก็เป็น Pool Villa เริ่มต้น สามสิบ ล้านนะครับ ก็อันนี้ก็ของใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ ที่ปีนี้ที่จะออกมามูลค่าประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านนะเจ็ดโครงการนะครับ แล้วอันนี้ก็คอนเซปต์ใหม่ๆ อาจจะเอาเป็น teaser ก่อนแล้วกันนะครับ
โอ้โห
ทราบครับ อันนี้ก็เป็น teaser ว่านี้โครงการนี้มีเรามีที่นะครับอยู่ตรงสวนลุมนะครับ ก็จะออกนี่ก็คิดว่าอาจจะออกคอนเซปต์ใหม่ๆ ให้ตื่นเต้น
เป็นงี้เลยเหรอฮะ
นะครับ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็น ชั้นหนึ่งมีมี unit เดียวนะครับ มีของที่ออกออกมันๆอีกเยอะนะครับ ก็คือเป็น duplex นะครับ มีตึกนี้มีแค่ ยี่สิบ กว่า unit นะครับ ก็เน้น ultra luxury market นะครับ อันนี้เราก็พยายามหา hotel brand ที่มามาช่วย service นะครับ อันนี้ก็เป็น branded residential concept นะครับ อันนี้ก็ดูจังหวะตลาดอยู่ เดี๋ยวจะออกปล่อย teaser ไปดูลูกค้าสนใจขนาดไหน เพราะมันอะไร super super high end เนี่ยเราก็ต้องลองลอง communicate กับลูกค้านะครับอันนี้ก็อีกโครงการหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เป็น super high end ของเราเหมือนกันนะครับ สุขุมวิท สามสิบแปด นะครับ ห่างจาก บี ที เอส ทองหล่อประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Pool Villa Duplex อันนี้ก็จะเริ่มต้นประมาณสัก สี่สิบ ล้านนะครับครับ ประมาณ สองร้อย
อืม
ตารางเมตรนะครับ ก็ก็จะเห็นนะครับว่าชัดเจนนะครับว่ามีเหมือนอยู่บ้านเอาบ้านมาอยู่บนตึกนะครับจะมีของแซ่บๆออกมาอีกนะครับนะครับ
โอ้ ครับ
ก็ของเก่าก็มีของพร้อมหมดนะครับ
โอ้โห
Inventory พร้อมนะครับ ถ้าจะกดปุ่มจะจะถ้าอยากจะเทขายเอา cash flow ก็ได้ แต่ผมว่าตอนนี้ถึงจังหวะแล้วครับ แสงสว่างในปลายอุโมงค์เราถึงแล้วเราก็เฮ้ยเราต้อง drive margin ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทยอยทยอยดันราคาขึ้นไปนะครับครับ Service Apartment ทำเป็น Mitsui Fudosan อีก หมื่นสองพัน ตารางนะครับ เกือบ สองพัน ยูนิต ก็ได้เปิดเปิดตัวพร้อมนะครับ
อืม
ครับ
อ่ะครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็น summary แล้วกันนะครับ ว่าเราก็เนี่ยเขามี unpack สี่ โครงการใหม่ปีนี้ อาร์ ที เอ็ม Ready to Move ก็ ยี่สิบแปด โครงการแล้ว launch ประมาณ สามหมื่น โปรเจกต์นะครับ แล้วก็มี ห้า Service Apartment นะครับ แล้วก็ Digital Life อะไรพวกอื่นๆ เราก็ทำด้วยนะครับ นี่ก็พันธมิตรของเรา Mitsui Fudosan บี ที เอส uh President uh Debenture Dusit Scratch First เนี่ยก็ Ascott Group นี่ก็เป็นพันธมิตรของเราที่ลุยกันเตรียมตัวลุยกันต่อหมดครับ
ครับผม
แถมนะครับ ขอแถมหนึ่งนะครับ ขอแถมอันหนึ่งนะครับว่าเราก็จะออกโปรเจกต์ใหม่อาทิตย์หน้านะครับ เป็น Blockchain Real Estate Project กับทาง Bitkub ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอ coming soon นะครับ วันพุธหน้าน่าจะได้เปิดว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ
ครับผมทีนี้มาถึงคำถามที่น่าสนใจนั่นก็คือว่า
ครับผม
คุณก็ต้องยอมรับช่วงที่ผ่านมาเราก็ต้องอดทนมาโดยตลอดนะฮะเรื่องของสภาพคล่องเราก็สามารถที่จะออกหุ้นกู้ได้ทุกครั้งออกหุ้นกู้เนี่ยผมก็ลุ้นทุกครั้งเลยนะครับอย่างนี้ผมถามตรงๆเลยว่าณวันนี้สภาพคล่องเราเป็นอย่างไรและไอ้การเดินเกมรุกเกมพวกนี้เนี่ยมันจะต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหนอย่างไรและควรที่จะทำแบบไหนอย่างไร
ครับ อืม วันนี้ดูสภาพ balance sheet นะปิดงบไตรมาสสามก่อนนะครับ
อืม
บริษัทเราเนี่ยมีเงินสดเกือบ หกพัน ล้านนะครับ
โอ้
Net ไอ ดี อี ratio หักเงินสดไปเนี่ยก็ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ผมว่าอยู่ในภาวะที่ manage ได้ manageable มากนะครับ
โอเคนะ อืม
เราเองเนี่ยตอนนี้เราก็จะออกหุ้นใหม่ Rights Issue อาร์ โอ นะครับไทยสี่หุ้นได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ แล้วจะแถมครับหนึ่งต่อหนึ่งอีกนะครับว่าได้ตัว warrant นะครับ อันนี้อาจจะต้องฝากคุณแสบด้วยนะครับกับทีมงานทันหุ้นนะครับ ช่วยบอกผู้ถือหุ้นเราหน่อย บางคนบอกว่าเออคุณโก้ไม่ได้ยินเลยเราก็พยายามส่งพวก เอ็ม เอ็ม เอส อะไรไปนะครับ บางทีโบรกเขาไม่ได้บอกก็กลัวว่าเขาจะเสียสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับ
อืม
ก็อย่าอย่าเสียสิทธิ์ตัวเองนะครับ ตอนนี้มาอึดมาได้ขนาดนี้แล้วผมว่ามามา enjoy rebound ด้วยกันเถอะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอเพิ่มสภาพคล่องเสร็จปุ๊บนะฮะเอาฐานทุนอันนี้คือฐานทุนก็ใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นประมาณนึงนะฮะในการเดินหน้าของอนันต์ตอนนี้เนี่ยมันมัน ต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
Business model ของเราถ้าอาจจะเห็นว่าเราจริงๆเราเรา joint venture แต่เราโปรเจกต์ของเราส่วนมากนี่เรา joint venture หมดเลยนะครับ สิ่งที่เราพูดไปมี
อืม
stock inventory ในส่วนมากอยู่ใน เจ วี กับ Mitsui Fudosan รายอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะฮะโครงการใหม่ๆที่พูดไปเนี่ยเราก็เรียกหุ้นระดับบริษัทลูกได้อีก
อ๋อ
ผมว่าชีวิตผมจริงๆ ครึ่งหนึ่งคือ developer อีกครึ่งหนึ่งเป็น financial management company นะฮะ โครงสร้างที่วางมาเนี่ยมันมีความยืดหยุ่น เราสามารถขายหุ้นบริษัทลูก
อืม
หรือออก instrument ของบริษัทลูกได้ การที่ทำธุรกิจอะไรที่มันมีความเสี่ยงถ้ามันมี external shock อย่างโควิดเนี่ยเราก็ต้องดีไซน์ให้มันมี flexibility ใน capital structure ในตัว corporate แม่เองกับตัวใน project level สังเกตไหมครับว่าเราเนี่ยระดมทุนตัว
อืม
อาร์ โอ กับบอนด์อะไรพวกนี้อยู่ใน corporate level แต่หุ้นข้างล่างก็มีหุ้นอย่างเช่น Mitsui Fudosan เข้ามาแล้ว investor หลายๆอื่น คนอื่นก็อยากเข้ามามา take part ใน growth ของ individual project ได้อีก สมมุติว่าผมจัดเมื่อกี้เห็นภาพตรงสวนลุมอะไรพวกนี้
อ๋อ
ผมอาจจะจัด crowdfunding owner ทุกคนมี ยี่สิบ คนนะ ทุกคนเป็นนักลงทุนกับผมเลยไหม ผมจะจัด
อืม
crowdfunding ได้อีกก็ไอเดียพวกนี้เราเอามาใช้ได้หมดนะครับว่าทุกอย่างที่เราเรียนรู้กับตัวเทคโนโลยีหรือ blockchain เนี่ยเรามาใช้ในหา funding source ของเราใน project level ได้อีก เพราะว่าทุกที่ทุกแปลงของเราเนี่ยอยู่ใน เอส พี วี หรือบริษัทย่อยข้างล่างอยู่แล้ว
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยพอฐานทุนมันขึ้นมาได้ประมาณนึงนะครับโอกาสในการก่อนหนี้มันก็จะได้เพิ่มอีกในประมาณนึง
ใช่ครับใช่ครับ
ผมอยากจะรู้ว่ามันมันมันจะสามารถทำเอาเอาแบบไม่เอา crowdfunding หรืออะไรตรงนี้อะไรนะ
โอเคครับครับ
ในเชิงของบริษัทเนี่ยมันจะสามารถที่จะ up scale หรือว่ามีเม็ดเงินในการลงทุนมากขึ้นอีกเท่าไหร่อย่างไร
เรา เราวางแผนนะครับ ตอนนี้ filing ไปแล้วนะครับ ว่าจะออกหุ้นกู้ประมาณ ห้าพัน ล้าน คิดว่าตอนนี้แนวโน้มดีนะครับ ผู้สนับสนุนก็สนับสนุนแบงก์สนับสนุนเต็มที่นะครับ แล้วตอนนี้ก็คิดว่าจะระดมได้หมดอย่างอย่างน้อย ห้าพัน ล้าน ต้นเดือนมกรานี้ครับ
เพิ่มทุนได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ
พันสองร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่า พันสามร้อย ล้านก็ได้ครับ
พันสามร้อยล้านแล้วก็จะมีตัวของไอ้หุ้นกู้เพิ่มอีกโอ้
ใช่ครับ
จากนี้ต่อไปอนันต์นี่บริษัทสภาพคล่องเยอะเลยนะ
ครับครับอันนี้น่าจะผ่านจุดต่ำที่สุดของเราไปแล้วครับก็ถือว่าต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยเป็นกองเชียร์นะครับ